จัสตินว่าน้องทำไมลูก แม่ได้ยินหมดแล้วจัสตินการเอาปมด้อยคนอื่นมาล้อมันไม่น่ารักนะลูก แม่ยังไม่เคยทำเลยเห็นไหม จัสตินก็โตแล้วรู้ไหมลูก ถ้าแม่ล้อจัสตินคืนบ้างอะลูกว่าจัสตินเนี่ยขาสั้นเดินตูดบิดตูดเบี้ยวอย่างกับเพนกวินจัสตินจะรู้สึกยังไงอะลูก เพนกวินเดินยังไงอย่างเงี้ย จัสตินจะรู้สึกยังไงอะ ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปล้อน้องสิลูกน้องก็ไม่ชอบเหมือนกัน จัสตินว่าไงนะ แม่ก็รักหนูเหมือนกันลูก